ไปย่างน้ำก้นเราดูเราสิไปใส่ เป็นตะยกมะกล้วยมาแต่นำยายไปเบิ่งค่ะเรา เพิ่นได้มะกล้วย เอาไปแจกเพื่อนบ้านค่ะ ใส่เบิ่งดูมะกล้วยเอาไปจักหวี สี่หวี นี่ค่ะเพิ่นได้มะกล้วยมาเครือหนึ่ง เดี๋ยวติดตามยายไปเนาะค่ะเนาะเอ๊ะ เอาไป ขึ้นสเล้งเพิ่นค่ะ ดอลลาร์ตามมาอีกตามเคย แต่ไปอุ้ยมันเข้าบ่ได้อันนี้ เข้าได้อยู่บ่ ไปนะ เอาส่งกับเจ้าบ่ได้กับห้องกับเจ้าออกมาเอา ไปวัยเจ็ดสิบสามปี เอามากล้วยมาแจกมาฮอด บ้าน บ้านชาวบ้าน
เนี่ย เอามากล้วยมาให้ กล้วยมาให้กิน
อะไรวะ เอามากล้วยมาให้มาตั้นมากล้วยมันแก่ บอ ปั้น แก่จนแตกแล้ว ค่ะ
มาแต่หน้าว่าจะมาแต่ไสบัด
มาแต่เฮือนนั่นแหละตัดก็เลยชวนยายมาแจกเอามาปั่นกันกิน
กำลังคัดประตูเข้าไป ต้มหนังไว้หน่อยหนึ่ง
เฮ็ดหยังกิน
ต้มหนัง
เฮ็ดกอมขี้เหล็กบ่
หมอที่ต้มไว้ที่ไปเฮ็ดชั่ว
โอ้ ไปดอลลาร์ไป ไปเฮือนไผบัดนี้
ไม่ใช่แม่มุก ไม่ใช่แม่ยายแต่ดูเลย
ฮะ
ไม่ใช่แม่มุก ไม่ใช่บัก
ไปไอ้แตนอยู่วะ เอาจอดอยู่นี่ นี่ค่ะเอามากล้วยเอาไปให้พ่อตู้ ทางขึ้นเละใช่หรอ ผ่าอยู่ฮันเดอร์ ทางมันเละพี่น้องรถเขาบ่ได้ ต้องย่างเข้า ต้องเดินไปต้องเดินไปโอ้ ให้ยังกิน ให้ยังกินแรง ได้มาม่า โอ้ เอามากล้วยเอามากล้วยมาให้ มากล้วยไข่มันอันนั้นละเด้อมันแก่ละเด้อบ่มบ่มเอาสองสามมื้อแบ่งกันคนละหวี จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า แม่นเอาไปแจก บ่จ้านอนเฮือนนี่ละ อีกสองหวีค่ะมะกล้วยคืออันนี้ได้เท่าไหร่ ได้หกหวี บาย แน่น้ำหน้าเลย พูดดีขนาดเลยดอลลาร์เนี่ย โอ้ มันเป็นอย่างในรถเจ้านี่ มีไฟอยู่บ่ มาเอากล้วยหน่อยหนู มาเอากล้วยลูกเร็ว
มา จะกินไอ้นาง
เอายายเอาให้ค่ะมาเอากล้วยแล้วลูกมา ใส่รองเท้าน้ำใส่รองเท้าน้ำ อยู่บ้านกับไผ
ในตู้เด้ ฮะ บอกในตู้อันในตู้เห็นไหม
เอาเอากล้วยเอากล้วย
แล้วเอากล้วยดี
เอากล้วยเอาไปบ่มก่อนเด้อลูกเด้อ มันแก่แล้วล่ะสองสามมื้อกินได้แล้วดอลลาร์มา
ไม่มือ พัดไปให้มือลูก
ไปบ้านใดต่อ ทำไป
มือมือ
บ่ต้องสตาร์ทบ่ต้องปิดบ่ต้องปิดเครื่อง ดับแล้วมันสตาร์ทบ่ได้เรือวีเดียวค่ะ เอามาแจกเอามาแจก ห้องเดี๋ยวบ่ต้องดับเครื่อง อยู่อยู่บ่บ่มีไฟอยู่
เฮ้ย เอามากล้วยไปกิน รถดับบ่ได้
บ่มี บ่มีไฟรู้ มีคนอยู่อยู่บ่
มีพออีเมลอยู่เอาไปให้ไป
โอ้ย เจ้าอยู่ผู้เดียววะ เอามากล้วยมาแบ่งกิน ตัดมากล้วยเครือหนึ่ง
หัวไปเอาปลาน้อยวะ
อยู่ใส
ฮะ
อยู่ใส
จับตึกอยู่ท่อนี่เด้
ให้ยังกินแรง
สิมกปลาน้อย
เอาแม่นวะท่อใด
ฮะเออ
เออ
ได้น้อยหนึ่ง เจ้าเจ้ามกอยู่วะ
เอาไปเลี้ยวเลยค่อยๆเลี้ยวจะเลยมันสิปีนค่อยๆไป ดอลล่าร์มากลับบ้าน เร็ว ให้ดอลลาร์แล่นก่อนดูยาย อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย กลับบ้านแล้ว การแบ่งปัน เรือสองหวีเฮากิน กับบ่ทันอยู่แล้ว ถ้ามันได้สุกฮะ กินมื้อละหน่วยสองหน่วย แล้วก็เน่าถิ่มหมด ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  บ้านหลังนี้ขี้ตมหลายบ่ได้ซับ เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ เอ้ย เลือกดีๆได้เลือกดีๆได้ เอากล้วยไปแจกเรียบร้อยแล้วเข้าบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านแล้ว เอ๊ะพอแล้ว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 อย่าเข้าไปใกล้หลาย โอ้ยเบรกอันนี้มันเป็นเอียง เรียบร้อยค่ะเอากล้วยไปแจก